ผมอันนี้ <laughs> แป้งเหนียวนุ่มนี่ยายข้างบ้านเผลอหยิบไปอันหนึ่งมไปมผูกคอตายวันนี้ต้องไปงานศพเนี่ยแต่ยุดดำมาเนีย่ย <laughs> แป้งเหนียวมากนุ่มด้วย ปัญหาเกิดแ้วระดับชาติเลยแตกยังไงแพ็กเกจยิ่งทำอย่างมาตรฐานรัดแน่นไม่มีเคลื่อนเลยขนมปังอ่ะยังไงก็ไม่ลนนี่นี่นี่ถึงวก็เดลี่คีนไม่มีล้นจอดริงเลยผมกหนุนตลอดผมซื้อตลอดซื้อตลอดจ้างหรือคองใช่ไหมไม่ไม่จะได้แดกยังไงแป้งบอกว่าเหนียวนุ่มจีก้เือยิมชาตินี้กี่ยันชาติ้าก รสชานมซะด้วยผสมส้มมั้งส้มหรือสารส้มผสมส้มกินให้ดูคำเดียวสิเที่เหลือทิ้งยอกยอกยอกดูนะครับผมเมื่อกี้มันชิ้นยาวไหมครับโอ้ไส้นี่โผลออกมาเลยนะครับเทียบเหมือนพาคินเลยวะพาคินพาคินอะนึกถึงเนี่ย เปลียก่อนถ้าตอนนี้มันมานาวชัดๆี่ยถ้ากันละลายในปากเหมือนไม่ได้เคียวไม่หลวเปนลิกูเลยไมกระถุนไหนยอ